หนึ่งในการโปรโมท TikTok ที่หลายคนในวงการขายของออนไลน์พูดถึงกันตอนนี้นะครับ คือ GMV Max ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มยอดขายใน TikTok Shop โดยเฉพาะ เพื่อทำความเข้าใจว่า GMV Max คืออะไรทำงานยังไง แล้วมันต่างจาก Facebook Ad อย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้คุณเห็นภาพชัดมากขึ้น เพื่อคุณที่ทำขายของบน TikTok เนี่ยสามารถจะนำไปใช้ให้เกิดผลลัพธ์ได้สูงสุดครับ เริ่มจาก GMV Max ย่อมาจาก Gross Merchandise Value Maximization ซึ่งพูดง่ายๆก็คือมันเป็นเครื่องมือของ TikTok ที่สร้างขึ้นมา เพื่อช่วยให้ผู้ขายใน TikTok Shop เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มยอดขายโดยรวมได้มากที่สุด โดยไม่จำเป็นต้องตั้งค่าอะไรที่ยุ่งยากมากมายนะครับ เพราะระบบใช้ AI แล้วก็ใช้ระบบอัตโนมัติเนี่ยเข้ามาช่วยจัดการเกือบทุกอย่าง ตั้งแต่งบประมาณกลุ่มเป้าหมาย ไปจนถึงการเลือกคอนเทนต์วิดีโอในแคมเปญของคุณ สิ่งที่ทำให้ GMV Max เนี่ยแตกต่างจากแคมเปญโฆษณาแบบเดิมๆ ก็คือมันไม่ได้วัดผลแค่จากยอดขายที่เกิดขึ้นแค่เพียงแค่คลิกที่โฆษณาอย่างเดียวนะครับ แต่เขาจะรวมถึงยอดขายที่เกิดจากการดูคลิปวิดีโอคอนเทนต์แบบออร์แกนิก หรือการเข้าชมผ่านไลฟ์หรือแม้กระทั่งยอดขายที่เกิดจากคอนเทนต์ของพาร์ทเนอร์ที่ทำ Affiliate ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าใน1แคมเปญเนี่ยที่คุณกำลัง run เนี่ยแล้วถ้ามันเกิดยอดขายขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะผ่านช่องทางไหน ระบบก็จะนับว่าทั้งหมดเกิดขึ้นเป็นผลลัพธ์ของแคมเปญที่คุณ run อยู่ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นสมมุติว่าคุณยิงแคมเปญ GMV Max แล้วมีคนเห็นคลิปของคุณจากหน้า For You ของเขา หรือมาจากพาร์ทเนอร์ที่เป็น Affiliate รีวิวสินค้า แล้วกลับมาซื้อสั่งของใน TikTok Shop ของคุณ ยอดขายทั้งหมดนั้นจะถูกรวมเป็น GMV Max ในแคมเปญนั้นด้วย ที่มาจากแคมเปญที่คุณ run อยู่ ข้อดีคือ GMV Max เนี่ยมันช่วยให้คุณประหยัดเวลามากขึ้น เพราะคุณไม่ต้องมานั่งปรับแคมเปญแบบ manual ใช้มือปรับนะครับ ระบบจะเรียนรู้แล้วก็ปรับเองแบบเรียลไทม์ด้วย ว่าโฆษณาชิ้นไหนมันขายทำให้ขายได้มัน work หรือควรจะใช้เนื้อหาแบบไหนในการแสดงโฆษณาในกลุ่มเป้าหมายของคุณ ระบบยังเอาคอนเทนต์วิดีโอแบบออร์แกนิกต่างๆ ที่คุณมีอยู่ในช่องเนี่ยมาใช้ในการทำแคมเปญโดยอัตโนมัติด้วย ซึ่งแปลว่าคุณไม่จำเป็นต้องสร้างวิดีโอตัวใหม่ๆทุกครั้งนะครับ ถ้าคุณมีวิดีโอที่น่าสนใจอยู่ในบัญชีอยู่แล้วเนี่ย AI ของ TikTok ก็จะหยิบมาใช้งานทันทีครับ อีกเรื่องที่หลายคนชอบมากก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องตั้งค่าอะไรที่ซับซ้อนมากเลย เวลาเริ่มแคมเปญ GMV Max เนี่ยคุณแค่ใส่งบประมาณต่อวัน แล้วก็ทำความเข้าใจใส่ ROI เป้าหมายลงไป แค่นี้ระบบก็จะจัดการส่วนที่เหลือให้คุณเกือบหมด ไม่ว่าจะเป็นการเลือกกลุ่มเป้าหมาย การตั้งกลยุทธ์การเสนอราคา หรือการเลือกคอนเทนต์ตัวไหนวิดีโอตัวไหนควรใช้นะครับ ระบบจัดการแบบอัตโนมัติครับ ในเชิงโครงสร้าง GMV Max มี 2 รูปแบบหลักๆนะครับ คือแบบ Product GMV Max กับแบบ Live GMV Max ซึ่ง แบ่งตามรูปแบบการขายนั่นเอง Product GMV Max จะเน้นไปที่การโปรโมทสินค้าใน TikTok Shop โดยตรงเหมาะกับสำหรับคนที่ขายสินค้าทั่วๆไปเนี่ยขายปลีกอย่างนี้นะครับ หรือแม้แต่มีแคตตาล็อกสินค้าอยู่แล้วเนี่ยตัวนี้เหมาะครับ ส่วนถ้าเป็น Live GMV Max ก็ตามชื่อเลยนะครับ เหมาะกับคนที่ขายของผ่านการไลฟ์บ่อยๆ หรือมีการไลฟ์โปรโมทสินค้าพวกนี้จะเหมาะ เพราะระบบจะช่วยดึงคนเข้ามาในไลฟ์ให้มากขึ้น แล้วก็ดึงดูด แล้วก็กระตุ้นให้เขาสั่งซื้อผ่านช่องทาง TikTok Shop โดยตรงครับ คราวนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า GMV Max เนี่ยเหมาะกับใคร คำตอบคือมันเหมาะกับคนที่มีคอนเทนต์วิดีโอเยอะๆใน TikTok มีการรีวิว มีคอนเทนต์จากลูกค้าที่เรียกว่า UGC นะครับ ลูกค้าชอบสินค้าคุณแล้วก็รีวิวให้เองเนี่ย เพราะระบบจะเอาคอนเทนต์เหล่านั้นเนี่ยมาใช้ในการรันโฆษณาให้กับคุณแบบอัตโนมัติ ถ้าคุณไม่มีวิดีโอไม่ค่อยมีวิดีโอเลย หรือวิดีโอมันดูไม่ค่อยน่าสนใจเนี่ย ระบบอาจจะทำงานไม่ดีเท่าที่ควรครับ GMV Max ยังเหมาะสำหรับคนที่ต้องการขายแบบเร็วๆ รวดเร็วอยากได้ยอดขาย โดยไม่อยากจะต้องการจัดอะไรเยอะนะครับ หมายถึงจัดแคมเปญ เพราะลักษณะของแคมเปญคือตั้งแล้วก็ปล่อยให้ระบบจัดการเลย ข้อเสียในมุมที่ผมเห็นก็คือคุณอาจจะควบคุมอะไรได้ไม่มากนัก เมื่อเทียบกับโฆษณารูปแบบอื่น ไม่มีการตั้งกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียด หรือการจะเลือกว่าจะโชว์โฆษณาเวลาไหนก็ไม่สามารถทำได้ครับ ในมุมของนักการตลาดบางคนอาจจะมองว่าอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมหรือทดสอบกลุ่มเป้าหมายได้ด้วยตัวเอง ถ้าเทียบกับ Facebook Ads ที่เราสามารถที่จะกำหนดทั้งเพศอายุความสนใจหรือพฤติกรรมของผู้ใช้ได้ อีกจุดที่ต้องพิจารณาก็คือเรื่องของการวัดผล GMV Max อย่างที่ผมเล่าให้คุณฟังจะนับยอดขายแบบกว้างๆ ยอดขายที่เกิดจากการเห็นไลฟ์หรือการเข้ามาโดยคลิปออร์แกนิกก็จะถูกรวมเข้าไปด้วยทำให้ค่า ROAS ที่คุณเห็นในรายงานอาจจะดูสูงกว่าความเป็นจริง ถ้าเปรียบเทียบกับโฆษณารูปแบบอื่นเช่น Facebook Ads ที่จะนับยอดขายที่เกิดขึ้นจากการคลิกที่โฆษณาโดยตรงเท่านั้น ซึ่งถ้าคุณต้องการเปรียบเทียบระหว่าง 2 แพลตฟอร์มนี้คุณอาจจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่า TikTok กำลังเปลี่ยนแนวคิดจากการวัดผลแบบแคมเปญเดี่ยวๆ เหมือนโฆษณารูปแบบอื่นๆนะครับ ไปสู่แนวคิดแบบระบบนิเวศทั้งระบบเลย คือเน้นการเติบโตของร้านค้าทั้งระบบมากกว่าการวัดผลที่แคมเปญแต่ละตัวแยกกันครับ ในขณะที่ Facebook Ads ยังคงยึดแนวคิดแบบเดิม คือการวัดโฆษณาแต่ละตัวดูผลลัพธ์ว่ามันเป็นยังไงบ้าง และเน้นการควบคุมที่ละเอียดกว่า ไม่ว่าจะเป็นควบคุมเวลากลุ่มเป้าหมาย หรือแม้กระทั่งข้อความโฆษณา พูดง่ายๆคือ GMV Max เนี่ยเน้นระบบที่เป็นอัตโนมัติที่ครอบคลุมแล้วก็มองภาพรวม ในขณะที่ Facebook Ads เนี่ยจะเน้นอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงแม่นยำกว่าควบคุมได้มากกว่า แล้วแบบนี้เราควรเลือกอะไรดีคำตอบที่ดีที่สุดคือใช้ทั้งสองอย่างคู่กันอย่างมีกลยุทธ์ครับสำหรับคนที่ขายของใน TikTok Shop อยู่แล้ว ผมแนะนำว่าให้ใช้ GMV Max เป็นเหมือนตัวหลักในการขับเคลื่อนยอดขาย เพราะมันจะช่วยจัดการให้กับคุณทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับแคมเปญแล้วก็ขยายยอดขายในระบบ TikTok ได้ดีมากๆครับ โดยเฉพาะถ้าคุณมีวิดีโอคอนเทนต์อยู่แล้วแบบเยอะๆ ยิ่งดีนะครับ มีการรีวิว มีลูกค้าพูดถึงสินค้าของคุณอยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok อยู่แล้วเนี่ยจะช่วยเสริม GMV Max ได้มากครับ ในขณะเดียวกันคุณก็ควรใช้ Facebook Ads ควบคู่เพื่อจะเก็บลูกค้าที่อยู่นอก TikTok นะครับ หรือการใช้ในช่วงที่คุณต้องการควบคุมอะไรบางอย่าง เช่นการทดสอบกลุ่มเป้าหมายใหม่ การทำโฆษณาเฉพาะเจาะจงไปที่กลุ่มลูกค้าบางกลุ่ม หรือการสร้างการรับรู้แบรนด์แบบต่อเนื่อง ยิ่งไปกว่านั้นการใช้ Facebook Ads เนี่ยจะช่วยดึงลูกค้าให้รู้จักแบรนด์ของคุณ แล้วคุณก็ใช้กลยุทธ์ค่อยๆ พาพวกเขาไปเห็นคลิปใน TikTok ของคุณเพื่อจะเข้าไปซื้อสินค้าใน TikTok Shop ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่จะเสริมพลังของ GMV Max ให้ทำงานได้ดีขึ้นครับ และสำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัดนะครับ ผมแนะนำให้คุณเอางบส่วนใหญ่เนี่ยใส่เข้าไปใน GMV Max ถ้าคุณต้องการเน้นยอดขายใน TikTok Shop โดยเฉพาะ เพราะมันสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ได้รวดเร็ว แล้วก็ปรับตัวได้แบบเรียลไทม์เลย ส่วน Facebook Ads เนี่ยอาจจะใช้เพื่อทดสอบกลุ่มเป้าหมาย หรือทำ retargeting เพิ่มเติม อีกจุดที่คุณต้องให้ความสำคัญก็คือ GMV Max คือแคมเปญโฆษณารูปแบบเดียวที่ TikTok รองรับสำหรับ TikTok Shop นะครับ นั่นแปลว่าถ้าคุณขายของใน TikTok Shop เนี่ยคุณจำเป็นต้องใช้ GMV Max เพราะฉะนั้นการเข้าใจวิธีการทำงานของ GMV Max และการเตรียมพร้อมเรื่องคอนเทนต์เรื่องวิดีโอ เรื่องความเข้าใจการตั้งค่า ROI จะช่วยทำให้คุณเนี่ยได้เปรียบในระยะยาวครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณจะใช้ GMV Max หรือ Facebook Ads ทั้งคู่มีจุดแข็งในแบบของตัวเองนะครับ อยู่ว่าคุณจะเข้าใจและนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับธุรกิจของคุณยังไง และถ้าคุณสามารถใช้ได้ทั้ง2แพลตฟอร์มควบคู่กันอย่างมีกลยุทธ์เนี่ย ผมเชื่อว่าคุณจะสามารถสร้างยอดขายที่ยั่งยืนมากกว่า และสามารถจะขยายธุรกิจออนไลน์ของคุณได้อย่างมั่นคงครับ ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ออกมาทุกอาทิตย์ ถ้าคุณสนใจ กดติดตามได้เลยครับ